หอยแมลงภู่ ประโยชน์และข้อควรระวัง คุณค่าทางโภชนาการ หอยแมลงภู่ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน แปดสิบหก กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วย โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก คอเลสเตอรอล วิตามิน เอ วิตามิน บี หก และวิตามิน ซี เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูง หอยแมลงภู่จึงมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการดังนี้ ช่วยบำรุงเลือด หอยแมลงภู่เป็นหอยอีกชนิดหนึ่งที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือธาตุเหล็กที่เหมาะกับผู้ที่ร่างกายสูญเสียเลือดมาก ยกตัวอย่างเช่น หญิงในช่วงที่มีประจำเดือน หรือผู้ที่มีภาวะเลือดจาง โดยการรับประทานหอยแมลงภู่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ช่วยบำรุงเลือดจากภายใน ช่วยบำรุงสายตาและป้องกันมะเร็งบางชนิด เนื่องจากหอยแมลงภู่มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารชนิดนี้จะมีในหอยแมลงภู่ตัวเมียมากกว่าตัวผู้ เมื่อเบต้าแคโรทีนถูกย่อยที่ตับจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นวิตามินเอที่ช่วยในการมองเห็นและชะลอการเสื่อมสภาพของเยื่อบุบริเวณลูกตา นอกจากนั้นยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ภูมิต้านทานโรคให้กำจัดสิ่งแปลกปลอมจำพวกเซลล์มะเร็งในร่างกาย จึงสามารถลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา มีงานวิจัยจากหลายประเทศพบว่าหอยแมลงภู่ช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้ โดยระบุว่าหอยแมลงภู่ประกอบไปด้วยวิตามิน บี ซึ่งมีส่วนช่วยป้องกันอาการเหน็บชาและอาการเกร็งตามนิ้วมือนิ้วเท้า โดยจากการสำรวจพบว่าผู้ที่รับประทานหอยแมลงภู่จะมีแนวโน้มเป็นโรคเหน็บชาน้อยกว่าผู้ที่ไม่รับประทานเลย ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกาย โดยปกติแล้วอาหารทะเลมักจะมีส่วนประกอบของคอลลาเจนอยู่เป็นจำนวนมาก ในหอยแมลงภู่ก็เช่นกัน โดยคอลลาเจนในเนื้อหอยจะเป็นตัวช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณอ่อนกว่าวัย ช่วยลดน้ำหนัก หอยแมลงภู่เป็นอาหารทะเลที่มีแคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก โดยอาจรับประทานแบบลวกหรือนึ่งเพื่อลดปริมาณน้ำมัน หรือรับประทานเป็นแบบที่ผัดกับพริกไทยอ่อน เพื่อเพิ่มการเผาผลาญก็ได้เช่นกัน ข้อควรระวัง ควรงดรับประทานหอยแมลงภู่ในช่วงหน้าร้อน เพราะหน้าร้อนจะเป็นช่วงที่แพลงก์ตอนพิษเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยหอยแมลงภู่จะกินแพลงก์ตอนและสาหร่ายเป็นอาหาร ซึ่งในช่วงฤดูร้อนนี้ หอยแมลงภู่จะสะสมสารพิษในร่างกายค่อนข้างมาก โดยปกติหอยแมลงภู่จะมีอวัยวะที่เรียกว่าหนวดหอย โดยอวัยวะนี้จะทำหน้าที่ดักจับสิ่งปฏิกูลและสารพิษ ดังนั้นก่อนนำไปปรุงควรดึงออกให้เรียบร้อย